ฮัลโหล ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้แน่นอนว่าก็มาตอบคำถามที่หลายๆคนเนี่ยถามผมเข้ามากันเยอะผม ว่าระหว่าง Razor และ Shadow Strike คันไหนเนี่ยดีกว่ากัน ในคลิปนี้เราจะเจาะลึกรายละเอียดของความแตกต่างของรถสองคันนี้ผมเพราะหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างที่จะตัดสินใจไม่ถูกใช่ไหมบางคนก็บอกว่า Shadow ดีบ้าง บางคนก็บอกว่า Razor เนี่ยดีบ้าง เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะเจาะลึกกันแบบละเอียดถึงการใช้งานจริง ถึงข้อแตกต่างที่อาจจะดูเล็กน้อย แต่ว่าในเรื่องการใช้งานเนี่ยมันไม่เล็กน้อยเลยผม โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็จะตัดเข้าสู่ช่วงประชันรถ มาดูที่คันแรกกันก่อนผมสำหรับ Shadow Strike เป็นรถ Class B โดยคำแนะนำของตัวรถเนี่ยเขียนเอาไว้ว่าเขี้ยวซี่ใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยนอกจากจะทำให้ดูดุดันน่ากลัวแล้ว ยังช่วยเพิ่มความเร็วให้กับตัวรถอย่างมาก ในส่วน status ของรถคันนี้ผมค่าหลักที่เราเนี่ยจะเน้นกันก็คือทางด้านของตัวค่า collision ค่า end tank และก็ค่า turn ตามลำดับครับผมค่ารองลงมาคือ accel drift แล้วก็ thruster ทำให้การใช้งานรถคันนี้ผมก็เป็นรถหนึ่งในตระกูลสายชนเหมือนกันที่การเข้าโค้งดีมาก รถแข็งแกร่งโดนคนอื่นชนเนี่ยไม่ปลิวแน่นอนผมยกเว้นนอกจากจะโดนที่แข็งกว่าชนนั่นเองหรือว่ากรณีที่โดนชนทีเดียว สี่ห้า คันเนี่ยเราก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะ โดยรองลงมาผมก็คือทางด้านของตัว End Tank เนี่ยพลังสูงมากเมื่อเราเนี่ยกดเทอร์โบเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถผลักกำลังเครื่องยนต์เนี่ยได้แรงกว่ารถที่เป็นประเภทอื่นๆในสายทางตรงด้วยกัน แต่ข้อเสียของรถคันนี้ผมคือทางด้านของตัว Accel Drift แล้วก็ Thruster ต่ำทำให้การใช้งานในจังหวะที่เราเนี่ยหันเข้าสู่โค้งหรือว่าเก็บเกจ drift ต่างๆเนี่ยรถคันนี้เนี่ยอาจจะเก็บเกจ drift ช้านิดนึงแต่ก็ยังถือว่าเก็บเกจง่ายกว่ารถอีกคันหนึ่งนั่นเอง รถคันต่อมาผมที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมอย่างมากเลยผมก็คือทางด้านของตัว Razor เป็นรถ Class B เหมือนกัน โดยคำแนะนำเนี่ยเขียนเอาไว้ว่า Razor ด้วยรูปลักษณ์ที่เพรียวบางและบางเฉียบเหมาะสำหรับเดินทางด้วยหัวฉีดชนิดกังหันที่ช่วยเพิ่มความเร็วของรถได้อย่างมหาศาล ในส่วนทางด้าน status ของรถคันนี้ผมก็จะเน้นที่ทางด้านของตัวค่า Collision เป็นหลัก แล้วก็ค่า Turn เป็นหลักรองลงมาคือ Accel แล้วก็ Thruster ต่ำลงมาอีกครับผมคือทางด้านของตัวค่า Drift แล้วก็ End Tank ทำให้การใช้งานคันนี้ผมก็เป็นเหมือนกับรถสายแทงทั่วๆไปนะก็คือทางด้านของการชนเนี่ยดีมากคือเหมือนแม้ว่าเราจะโดนคนอื่นชนยังไงเนี่ยรถคันนี้ก็โอเคเลยเพราะว่าจะเสียศูนย์ค่อนข้างต่ำแถมเวลาชนกำแพงเนี่ย ความเร็วของตัวรถเนี่ยก็จะไม่ค่อยตกเท่าไหร่แล้วก็เรื่องของการเข้าโค้งถือว่าง่ายมากเลยผมเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยหันหน้าเร็วเนื่องจากว่าค่า turn เนี่ยค่อนข้างสูง รองลงมาผมก็คือข้อเสียของรถนิดนึงก็คือทางด้านของตัว End Tank เนี่ยค่อนข้างต่ำกว่าทางด้านของตัว Shadow ทำให้การกดใช้งานในส่วนของตัว Turbo เนี่ยพลังของเครื่องยนต์เนี่ยอาจจะสู้ในส่วนของตัว Shadow ไม่ค่อยได้แต่ว่าทดแทนมาด้วยในเรื่องของตัว Thruster แล้วก็ในเรื่องของความถึกเนี่ยที่ค่อนข้างมากกว่า สำหรับการเปรียบเทียบ status ของรถสองคันนี้ผมต้องขอบอกเลยว่ามาดูที่ข้อดีของรถประเภทสาย collision สูงๆกันก่อนนะ ในการแข่งขันระดับสูงของผมในเรื่องของการแข่งระดับ ranking เนี่ยหรือว่าการแข่งขันในกรณีที่มีรถความเร็วเท่าๆกันเนี่ยในกรณีที่เราเนี่ยเข้าสู่โค้งแรกใช่ไหมการชนเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ การที่เราเนี่ยเล่นรถ collision สูงๆเนี่ยก็จะลดปัญหาในเรื่องของการที่เราเนี่ยถูกชนแล้วก็ความเร็วตกได้ดีมาก กลับมาที่ทางด้านของ status กันต่อผมสำหรับทางด้านของค่า collision ค่า turn ค่า drift แล้วก็ค่า thruster กับค่า accel เนี่ยทั้งสองคันนี้เนี่ยเท่ากันเป๊ะๆเลยผม แต่ว่ามีบางสิ่งที่แตกต่างกันไปเล็กน้อยก็คือในส่วนของตัว End Tank เนื่องจากว่าทางด้านของตัว Shadow Strike ผมทางด้านของตัว End Tank เนี่ยจะสูงกว่าเล็กน้อยผม แต่ถ้าเกิดว่าเทียบในเรื่องของการใช้งานความถึกของรถ ในเรื่องของกำลังของเครื่องยนต์เนี่ยทางด้านของตัว Razor เนี่ยอัตราเครื่องยนต์เนี่ยจะค่อนข้างสูงกว่า และเวลาชนเนี่ยความเร็วเนี่ยจะตกต่ำกว่า ในส่วนของการปรับแต่งของระบบเครื่องยนต์ผม Shadow เนี่ยจะมี status เพียงแค่สายเดียวเท่านั้นก็คือความเร็วสูงสุดบวก สองจุดห้า Razor จะมีให้เลือก สอง สายผมสายด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นความเร็วสูงสุดบวก สาม และเวลา Quick Boost บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ความเร็วสูงสุด Mini Boost บวกอีก หนึ่ง และสายด้านขวาเนี่ยจะเป็นความเร็วสูงสุดบวก สาม แล้วก็ความเร็วสูงสุดของ Nitro บวกอีก หนึ่ง เพราะฉะนั้นเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยยังไงทางด้านของตัว Razor เนี่ยก็กินขาดด้วยการเพิ่มค่าสถานะเนี่ยที่สูงกว่าเยอะมากๆเลยผมรวมถึง Razor เนี่ยเมื่อสายซ้ายเนี่ยจะทางด้านของตัว Quick Boost Power บวกอีก เจ็ด นั่นถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ เพราะว่ารถสายชนเนี่ยเวลาเราเข้า Quick Boost คือเราต้องการที่จะผลักตัวเองเนี่ยถอยจากคนอื่นๆที่ต้องการเข้าโค้ง ถ้าเกิดว่าเราสามารถพุ่งได้แรงเนี่ยนั่นเท่ากับว่าเราสามารถที่จะหลีกหนีจากคนอื่นในช่วงที่เราเนี่ยต้องการเข้าโค้งได้ ต่อมาผมก็คือทางด้านของระบบขับเคลื่อน ก็จะมีเพียงแค่สายเดียวเหมือนกันทั้งสองคันเลยนะ ก็คือ Shadow เนี่ยจะเพิ่มความเร็วสูงสุดบวกหนึ่ง Basic Power บวกห้า Nitro Power บวกสอง Razor ผมจะเพิ่ม Basic Power บวกเจ็ด เพราะฉะนั้นผมในการกดใช้งานเนี่ย ส่วนในส่วนของ Shadow เนี่ยตอนที่เรากดเทอร์โบเนี่ยพลังจะสูงกว่า แต่ในตอนที่วิ่งทางตรงเฉยๆผมทางด้านของตัว Razor เนี่ยพลังจะสูงกว่า ก็ขึ้นอยู่ว่าแต่ละคนเนี่ยชอบแบบไหนว่าชอบกดเทอร์โบหรือว่าชอบที่จะให้รถเนี่ยวิ่งแรงตามปกติ ในส่วนของระบบเชื้อเพลิงครับผมทั้งสองคันเนี่ยก็มีเพียงแค่สายเดียวเหมือนกันสำหรับ Shadow ผมก็จะเน้น Nitro Power บวก สองจุดห้า เวลา Nitro บวก สี่ ความเร็วสูงสุดของ Nitro บวก หนึ่งจุดห้า และในส่วนของ Razor ผม Nitro Power บวก หก อือหือ โคตรแรง <laughs> แล้วก็เวลา Nitro บวก สอง กับความเร็วสูงสุดของ Nitro บวกอีกหนึ่งในเรื่องของการใช้งานเนี่ยก็ถ้าเกิดว่ากดเทอร์โบในจังหวะนี้เนี่ย Razor เนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบกว่า ระบบต่อมาผมระบบเทอร์โบทั้งสองคันนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สอง สายด้วยกันผม มาดูที่ Shadow กันก่อนผม สายด้านซ้ายเนี่ยจะเพิ่ม Quick Boost Power บวก ห้า ระยะเวลา Quick Boost บวก สิบสี่เปอร์เซ็นต์โอ้โห เยอะมากครับผม สิบสี่เปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าเป็นอะไรที่โกงมากเลยนะ แล้วก็ความเร็วสูงสุดของ Mini Boost เนี่ยบวกอีก สอง สายด้านขวาผมเป็น Quick Boost Power บวก เจ็ดจุดห้า แล้วก็ความเร็วสูงสุด Mini Boost บวกอีก สองจุดห้า ถ้าจะเลือกใช้งานเนี่ยในส่วนของ Shadow เนี่ยด้านซ้ายเนี่ยที่เพิ่ม Quick Boost เนี่ยจะค่อนข้างดีกว่านะ ต่อมาครับผมคือทางด้านของตัว Razor เนี่ยก็จะมี สอง สายเหมือนกัน สายด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น Quick Boost Power บวกหก ระยะเวลา Quick Boost บวกห้า แล้วก็ความเร็วสูงสุด Mini Boost บวกสอง สายด้านขวา Basic Power บวกสอง Quick Boost Power บวก สี่จุดห้า ความเร็วสูงสุด Mini Boost บวกสาม ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยผมก็ยังคงเน้นเหมือนเดิมว่าให้เราเนี่ยเน้นระยะที่ระยะเวลาของ Quick Boost นะ เพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยออกตัวแล้วก็แซงคนอื่นได้ง่ายกว่าทางด้านของตัว Quick Boost Power แต่ถ้าเกิดว่าให้เปรียบเทียบในส่วนของตัวเทอร์โบเนี่ยผมมองว่าในส่วนของตัว Shadow เนี่ยมันได้ในส่วนของตัวโบนัส Quick Boost ที่มากกว่า แล้วก็พลังเครื่องยนต์เนี่ยใกล้เคียงกันมากเลยนะ ก็ขึ้นอยู่ว่าแต่ละคนเนี่ยชอบความเร็วแบบไหนนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายผมก็คือระบบ N-Tank ในส่วนของ Shadow เนี่ยจะมีเพียงแค่สายเดียวเท่านั้นผมก็คือเพิ่มความเร็วสูงสุดบวก ศูนย์จุดห้า Basic Power บวก หนึ่งจุดห้า Chat Time บวกหก Razor จะมี สาม สายด้วยกันผมสายด้านซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นความเร็วสูงสุดของ Mini Boost บวก หนึ่งจุดห้า Chat Time บวกสี่ สายตรงกลางเป็น Quick Boost Power บวกสาม ระยะเวลา Quick Boost บวกสอง และก็ Chat Time บวกสี่ สายด้านขวาสุดครับผมเป็นความเร็วสูงสุดบวก ศูนย์จุดห้า และก็ Chat Time บวกหก ในเรื่องของตัว Razor นี้เนี่ยในเรื่องของการใช้งานผมก็คงแนะนำเหมือนเดิมว่าถ้าเกิดว่าเพิ่มระยะในเวลาของตัว Quick Boost เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มความเร็วสูงสุดของตัวรถเนี่ยได้ดีกว่าเพราะว่าสายที่ผมแนะนำข้างต้นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเน้นที่ Quick Boost เป็นหลักนั่นเองนะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในระหว่างสองคันนี้ผมทางด้านของตัว Razor เนี่ยค่อนข้างเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะเพราะว่าเราได้เนี่ยทางด้านของตัวทางเลือกในปัจจัยหลายอย่างในการใช้งานสถานการณ์แตกต่างกันได้ สรุปสำหรับการประชันของรถสองคันนี้ผมมาดูที่ทางด้านของตัว Shadow Strike กันก่อนผมสำหรับข้อดีของตัว Shadow Strike คันนี้ก็คือมันเป็นรถที่เวลาเรากดเทอร์โบเนี่ยเครื่องยนต์มันจะแรงมาก จึงเป็นรถที่เหมาะสำหรับมือใหม่ที่ต้องการเล่นแรกๆผมโดยถึงทางด้านของตัวราคาของรถคันนี้เนี่ยมันค่อนข้างถูกทำให้คนเล่นเนี่ยที่เป็นสายฟรีเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายกว่าทางด้านของตัว Razor แต่ทว่าถึงแม้ว่าจะมีทางด้านของการเล่นเนี่ยที่ดีกว่าในเรื่องของคนเล่นใหม่ก็จริงแต่ถ้าเกิดว่าเวลาเราไปเจอกับ pro player สูงๆเนี่ยรถคันนี้เนี่ยก็อาจจะค่อนข้างเสียเปรียบกว่าในส่วนของตัว Razor ได้นะแต่ว่าก็ชดเชยไปด้วยส่วนของตัวเทอร์โบผมสำหรับคนที่ยัง drift ไม่คล่องหรือว่า drift ไม่เก่งเนี่ยแล้วก็เพียงแค่กดเทอร์โบย้ำๆไปเรื่อยๆผมก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถขึ้นอันดับหนึ่งได้ง่ายได้ แต่พอเราเนี่ยเข้าสู่ระดับที่สูงขึ้น การใช้งานเพียงแค่ปุ่ม drift อย่างเดียวเนี่ยมันก็อาจจะไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตัดมาสู่ทางด้านของตัว Razor สำหรับทางด้านของตัว Razor ผมข้อดีหลักๆของคันนี้เนี่ยดีกว่าในเรื่องของความแข็งแกร่งของตัวรถครับผม ถ้าเกิดว่าดูทางด้านของกราฟเนี่ยถึงแม้ว่ากราฟมันจะเท่ากันจริงๆใช่ไหมแต่ในเรื่องของการใช้งานจริงจากที่ผมลองสังเกตมาเนี่ย Shadow Strike เนี่ยถ้าเกิดว่าเราโดนชนประมาณสักหนึ่งคันสองคันเนี่ยมันก็เริ่มไม่ไหวแล้วแต่ถ้าเกิดว่าในส่วนของตัว Razor เนี่ยโดนชนประมาณ สี่ถึงห้า คันเนี่ยเฮ้ยความเร็วของตัวรถมันก็ยังคงที่อยู่นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้งานเนี่ยความแข็งแกร่งเนี่ยยังไง Razor ก็กินขาด แต่ก็ต้องยอมแลกมาด้วยในส่วนของการกดเทอร์โบผมที่พลังของเครื่องยนต์เนี่ยอาจจะกดเทอร์โบสู้กับทางด้านของตัว Shadow ไม่ได้นะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในเรื่องของทางตรงแล้วกดเทอร์โบพร้อมกันเนี่ยยังไงทางด้านของตัว Shadow เนี่ยความแรงของเครื่องยนต์เนี่ยมันก็สูงกว่า และในเรื่องของการเก็บเกจ drift ผมในเรื่องของการเปรียบเทียบระหว่างสองคันนี้ในส่วนของตัว Shadow เนี่ยจะเก็บเกจได้ง่ายกว่า แต่ถ้าเกิดว่าทางด้านของตัว Razor เนี่ยจะเก็บเกจยากกว่านิดนึงถ้าเกิดว่าเราต้องหันทางด้านของตัวหน้ารถแล้วก็ drift ให้ยาวกว่ารถประเภทอื่นอีกเล็กน้อยผม จึงอาจจะไม่เหมาะสำหรับคนเล่นใหม่ผมที่อยู่ในช่วงกำลังฝึก drift นะเพราะว่าในการแข่งขันระดับสูงเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมันต้อง drift ให้ทางด้านของตัวเทอร์โบเนี่ยมันเต็มพอดี เพื่อให้เราเนี่ยสามารถพุ่งตัวแล้วก็ออกตัวได้ในจังหวะที่เราเนี่ยเข้าโค้ง ถ้าเกิดว่าใครที่ยัง drift ไม่คล่องแล้วก็ drift ไม่เต็มเกจเนี่ยบอกได้เลยว่าการแข่งขันเนี่ยอาจจะค่อนข้างยากลำบากพอสมควรสำหรับรถ Razor แต่ถ้าเกิดว่าจะพูดถึงสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ผมในการแข่งขันระดับสูงเนี่ยที่เป็นระดับ Diamond ขึ้นไปเนี่ยกับโนวาแล้วก็ทางด้านของ Supreme เนี่ยการแข่งขันมันจะเป็นรถที่แต่ละคนเนี่ยความเร็วสูสีมันจะใกล้เคียงกันมากทำให้การเข้าโค้งแต่ละโค้งเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมันจะค่อนข้างแย่งเข้ากันมากๆเลยนะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่มีรถแข็งกว่าผมก็มีโอกาสที่จะเบียดคนอื่นเนี่ยให้ถอยออกไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยในการแข่งขันระดับสูง ในการใช้งานของตัวรถที่มีความแข็งแกร่งเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่ารถที่เป็นตระกูลสาย drift สรุปสำหรับการใช้งานของรถสองคันนี้ผมโดยความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นมือใหม่เนี่ยที่ยัง drift ไม่ค่อยคล่องแล้วก็กดเทอร์โบกด ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู แล้วก็ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไม่ค่อยคล่องเนี่ย ก็แนะนำว่าในส่วนของตัว Shadow Strike เนี่ยจะออกแบบมาได้ดีกว่าในเรื่องของราคาที่ถูกกว่า ในเรื่องของการอัปเกรดที่ถูกกว่า แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยที่ใช้ได้ง่ายกว่า แต่ถ้าใครที่เป็น pro player ขึ้นมาหน่อยผม drift เก่งแล้วกดเทอร์โบเป็นแล้วกดจังหวะต่างๆเนี่ยดีแล้ว ในส่วนของ Razor เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ดีกว่าในการแข่งขันระดับ Diamond แล้วก็แพลตินัมขึ้นไป ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันผมสำหรับการเปรียบเทียบของรถสองคันนี้เหมือนเดิมว่าใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมที่จะ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจด้วยนะครับผม เจอกันนะผมคลิปหน้า สวัสดีครับ <laughs>